ยูคยอม GOT seven ประกาศจัดทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่เยอรมนี คิมยูคยอม หรือยูคยอม GOT seven พร้อมบินเดี่ยวไปหาอากาเซ่ชาวเยอรมันหลังประกาศทัวร์คอนเสิร์ตในเดือนพฤษภาคมนี้คำเดียวที่อยากตะโกนออกไปตอนนี้คือ อิจฉาอากาเซ่ชาวเยอรมันจังเลยค่ะ เพราะเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศิลปินหนุ่มหล่อ สูงยาวเข่าดี เต้นเก่ง อย่างหนุ่ม คิมยูคยอม หรือมาร์คเน่มดยักษ์แห่งวง GOT seven ได้ประกาศจัดทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกณประเทศเยอรมนี โดยทัวร์ครั้งนี้จะจัดขึ้น สาม วัน สาม เมือง สาม ที่ สาม สไตล์ ได้แก่เบอร์ลิน มิวนิก โอเบอร์เฮาเซนซึ่งแต่ละสถานที่มีความแตกต่างกันทั้ง สาม เมือง เรียกว่าพอเห็นแล้วก็แอบตื่นเต้นแทน ชาวอากาเซ่ ชาวเยอรมันเลยจริงๆ เอาเป็นว่าทัวร์ครั้งต่อไปของยูคยอมอาจจะมี plan มาที่ประเทศไทยก็ได้ แอดรู้ว่าอากาเซ่ชาวไทยแอบมีหวังอยู่แน่ๆ แถมคงพร้อมจะเสียเงินในการจับจองบัตรอย่างแน่นอน ใช่ไหมล่ะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ